สวัสดีครับ ผมไอจาก ai it หากใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือว่าสาย vlog สายถ่ายวิดีโอ content creator ด้วยสมาร์ทโฟน iPhone ตั้งแต่ iPhone สิบสอง ขึ้นมาจนถึง iPhone 15 รุ่นปัจจุบันนะครับ คลิปนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้ชีวิตของพ่อค้าแม่ค้า พี่ๆ น้องๆ Content Creator ทั้งหลายสะดวกมากขึ้นครับ นั่นก็คือ Moft Snap Phone Tripod Stand ตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยผมเล็งมาตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดตัวแล้วในที่สุดผมก็เป็นเจ้าของเขาสักที น้องเขาดียังไงไปชมกันครับ เจ้าแผ่นเหลี่ยมๆแบบนี้ เวลาที่หลายๆคนเห็นแปะอยู่ด้านหลัง iPhone ส่วนใหญ่เขาจะคิดว่ามันเป็น Wallet ใช่ไหม แต่สำหรับเจ้านี่แผ่นเหลี่ยมๆอันนี้ไม่ใช่ Wallet นะครับ เขาเป็น Tripod ครับ Moft Snap Phone Tripod Stand ตัวนี้นะครับ สามารถกางแบบทั่วไปสำหรับการจับถืออย่างเงี้ยได้ตั้งแต่ ศูนย์ องศานะ มาจนถึง เก้าสิบ องศาแบบนี้ เวลาที่เราอยากจะถ่ายคอนเทนต์วิดีโอนะครับสำหรับ พี่ๆ Content Creator สายเดินทางสาย Vlog ต่างๆเนี่ยเราสามารถจับด้านล่างตรงนี้นะครับ และถือแนวตั้งแบบนี้ เปิดแอปวิดีโอในการถ่ายวิดีโอแนวตั้งได้แบบสบาย สามารถจับถือได้กระชับ ไม่หนาไม่กว้างจนเกินไปเหมือนเวลาที่เราถือตัวเครื่อง iPhone อย่างเงี้ย มันก็เพิ่มความกระชับในการจับถือได้เป็นอย่างดีเลย หรือใครต้องการถ่ายแนวนอนนะครับ เจ้าแผ่นเหลี่ยมๆอันเนี้ยเราก็สามารถใช้แบบเอียงเพื่อถ่ายเป็นคอนเทนต์แนวนอนอย่างนี้ก็ได้ครับ และเราก็สามารถจับเขาได้อย่างกระชับในการถือถ่ายวิดีโอด้วย อันนี้คือข้อดีอันดับแรกในการใช้งานเจ้า Moft Snap Phone Tripod Stand ตัวนี้เลยครับ สามารถจับถืออย่างนี้ได้ หรือใครต้องการเอาไปวางไว้บนโต๊ะในการถ่ายคอนเทนต์ TikTok นะครับ ถ่ายตัวเองแบบเห็นหน้าตัวเองแบบเป็นพ่อค้าแม่ค้าพี่ๆทั้งหลายนะครับ เราก็สามารถปรับตั้งเขาในการถ่ายอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน ซึ่งเวลาที่เราปรับตั้งถ่ายแบบนี้นะครับ เราสามารถ tilt up tilt down ก็ได้ครับ เราสามารถปรับองศาได้ตั้งแต่แบบ สิบ องศาลงมาอย่างเงี้ย หรือปรับเป็น สี่สิบห้า องศา หรือปรับเอียงตามองศาที่เราต้องการได้เลยในการถ่ายวิดีโอนะครับ มันก็จะเพิ่มมุมมองในการถ่ายมากขึ้น และเวลาที่เราใช้งานเจ้า Moft Snap Phone Tripod Stand ตัวนี้ ตอนที่เราปรับขาตั้งอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราวาง องศาตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนที่กล้องหน้า จะทำให้เรามีความสูงเพิ่มขึ้นในการถ่ายวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆ ผ่านกล้องหน้าหรือกล้องหลังสูงขึ้นมาถึงระดับ แปด นิ้วเลยครับ มันก็จะช่วยเพิ่มมุมมองในการถ่ายคอนเทนต์ได้ง่ายและสนุกมากขึ้นครับ ผมว่าอันเนี้ยหากใครที่แบบเป็นพี่ๆที่ขายของออนไลน์นะ และต้องการวางมือถือตั้งไว้แล้วเข้าแอปในการถ่ายวิดีโอเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบสะดวกมากๆเลยครับ คือเนี่ยเราแค่วางอย่างเงี้ยแล้วเราก็ถ่ายวิดีโอสวัสดีครับนู่นนี่นั่น แล้วเราก็สามารถ tilt up tilt down อะไรตามที่เราต้องการได้เพื่อปรับมุมมองต่างๆ เจ้า Moft ตัวนี้ก็สามารถทำได้ครับ เป็นอุปกรณ์เสริม Tripod ที่ค่อนข้างที่จะเล็กกระทัดรัดและสะดวกต่อการใช้งานมากๆ จริงๆแล้วนอกจากการที่เขาสามารถใช้เป็นเอ่อ Tripod ได้แล้ว ใช้เป็นตัวจับ holding อย่างนี้ได้แล้วนะครับ เวลาที่เรานั่งทำงานนั่งอยู่บ้านต่างๆ เจ้าตัวนี้เราจะเห็นว่าเขาสามารถพับได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าสิบองศาใช่ไหม เราก็สามารถปรับเอียงเขาครับ เป็น stand วางเวลาที่เรานั่งทำงานอยู่ก็ได้เช่นกันครับ เราจะปรับองศายังไงก็ได้เนี่ยเห็นปะมันมีความแข็งแรงทนทานมากๆ คือไม่จำเป็นต้องปรับให้มันแบบตั้งตระหง่านอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ เราสามารถปรับเอียงองศาตามมุมมองเวลาที่เราใช้งานต้องการวาง iPhone ตามสไตล์ไหนเนี่ย เจ้า Moft Snap Phone Tripod ตัวนี้มันมีความแข็งแรงทนทานของบานพับค่อนข้างสูง เพิ่มความสะดวกในการใช้งาน ทั้งการเป็น Tripod การเป็นที่จับเวลาที่เราถือถ่ายคอนเทนต์แนวตั้งแนวนอนได้หมดเลย หรือแม้แต่การวางเป็น stand เวลาที่เรานั่งทำงานนั่งชิลอยู่ตามร้านกาแฟก็ได้เช่นกันครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากในตัว Moft Snap Phone Tripod ตัวนี้นะครับ ส่วน Material ที่ Moft เลือกใช้กับ Moft Snap Phone Tripod Stand ตัวนี้ Moft เลือกใช้ Material แบบใหม่ครับ ที่เรียกว่า Movas Eco ครับ เจ้า Movas Eco ตัวนี้ข้อดีของเขาที่แตกต่างจากหนังสังเคราะห์รุ่นก่อนหน้านี้เลยก็คือ มีผิวสัมผัสที่นุ่มนวลนุ่มมากขึ้นครับ และความนุ่มนวลวันนี้มาพร้อมกับ texture ที่มีผิวขรุขระเหมือนเรากำลังจับหนังแท้ๆให้ความพรีเมียมมากขึ้นครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากเลยในตัวผิวสัมผัสหนังสังเคราะห์แบบ Movas Eco ตัวนี้ นอกจากนี้นะครับ หนังสังเคราะห์ของ Movas Eco เนี่ยมันยังกันเรื่องของคราบน้ำต่างๆ เวลาที่เราไปไหนมาไหนเจอน้ำกาแฟน้ำเป๊ปซี่ หรือว่าน้ำอื่นๆสาดกระเซ็นหกใส่เนี่ยมันก็ไม่เกิดคราบเกาะติดที่ตัวผิวสัมผัสแบบ Movas Eco ครับ อันนี้เป็นอะไรที่เป็นข้อดีมากๆที่เราจะได้กับ Movas Eco ณ ตอนนี้นะครับ Material หนังสังเคราะห์แบบ Movas Eco จะมีใช้งานอยู่ใน Moft Snap Case หรือว่าเคสรุ่นอื่นๆที่เป็น Movas Edition แล้วก็ Moft Snap Phone Tripod Stand แบบนี้ และอีกหนึ่ง Product ที่เปลี่ยนอัปเกรดมาใช้ผิวหนังสังเคราะห์แบบ Movas ก็คือ Moft Snap-On เจ้านี้ครับ ข้อแตกต่างก็คือ หากเราเทียบกับ Moft Snap-On Gen แรกเนี่ยเราจะเห็นว่าผมใช้ Moft Snap-On Gen แรกมาตั้งแต่ตอน iPhone สิบสอง เนี่ยหนังเขามีการลอกออกมาง่ายมากครับ อันนี้คือใช้แป๊บๆลอกแล้ว อันนี้คือ Gen แรกนะครับ แต่พอมาเป็นณปัจจุบันเนี้ยทาง Moft บอกว่ามันเป็นหนังสังเคราะห์ที่มีความทนทานมากขึ้น ก็เราต้องมาดูกันต่อว่าจะใช้งานกี่ปีที่หนังแบบ Movas Eco ตัวนี้จะลอก แต่ก่อนหน้านี้ผมซื้อ Moft Flash Wallet มาใช้ก่อน ก็มีการอัปเกรดหนังออกมาครับ คือหนังรุ่นนี้ ผมเรียกว่าเป็นรุ่น Gen สอง แล้วกัน คือหนังตัวนี้ตั้งแต่ผมใช้มานะครับ ยังไม่เจออาการลอก ใช้มาหลายปีแล้ว ยังไม่เจออาการลอกทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านบน หรือว่าเวลาที่เราเปิดออกมาด้านในเนี่ย ไม่เจออาการลอกเลย คือตั้งแต่ตอนนั้นอะ ผิวหนังสัมผัสเขาก็มีความทนทาน แล้วก็ให้สัมผัสที่พรีเมียมอยู่แล้วนะครับสำหรับ Moft Flash Wallet ซึ่ง Moft Flash Wallet ตรงนี้ยังไม่มีตัว Movas Edition ออกมานะครับ ก็จะเป็นหนังแบบเดิมที่ใช้อยู่ตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดตัวใหม่ๆเลย และก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้เราขอมาพูดถึงเจ้าตัว Moft Snap Case ตัวนี้กันบ้างครับ Moft Snap Case ตัวนี้เขาเลือกใช้หนังสังเคราะห์แบบ Movas Eco ครับ ก็ ความสามารถก็ตามที่ผมบอกไปตอนที่เราพูดถึงเจ้าตัว Moft Tripod นะ และข้อดีของเขาเลยก็คือ ตรงปุ่มเนี่ย เขาทำปุ่มออกมาครบเลยครับ ทั้งปุ่ม Action Button Volume Button Power Button ไม่มีรูโหว่ของปุ่ม Action Button เหมือนเคสบางรุ่นนะ ส่วนช่องพอร์ตด้านล่างหรือว่าช่องลำโพงเนี่ย เจ้าตัว Moft Snap Case เขามีการเว้นระยะห่างของตัวเคสกับตัวเครื่องค่อนข้างที่จะเยอะครับทำให้เวลาที่เราจะเสียบอุปกรณ์เสริม เสียบสายชาร์จรุ่นต่างๆ ค่ายต่างๆ ที่เป็น Type C นะครับ มันสามารถเสียบได้เลยโดยที่เราไม่ต้องแกะเคสออกมา เผื่อบางเคสเนี่ยมันจะมีช่องว่างระหว่างตัวเคสกับตัวเครื่องที่ค่อนข้างแคบทำให้เวลาที่เราจะเสียบอุปกรณ์เสริมมันเสียบไม่ได้ แต่สำหรับเจ้า Moft Snap Case ตัวนี้เขาออกแบบตั้งแต่ เรื่องของปุ่ม เรื่องของ Material แล้วก็เรื่องของช่องพอร์ตได้เป็นอย่างดีเลยทำให้เราสามารถใช้งานได้คล่องตัวมากๆเลยครับสำหรับ Moft Snap Case สำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ก็อืมผมก็เป็นสาวก Moft ด้วยแหละ ก็เลยอยากเชียร์เผื่อใครกำลังมองหา Wallet มองหา Tripod มองหาเคสดีๆเนี่ย ผมก็ขอแนะนำ Moft เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคุณเลย คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ